สวัสดีครับผมอดิศักดิ์เหล่าพิมพ์ครับวันนี้ผมก็อยู่ในงานเฉลิมฉลองครบรอบ สี่สิบห้า ปีของคูโบต้าครับวันนี้ผมอยู่ในงาน สี่สิบห้า ปีคูโบต้า สี่สิบห้า ปีแห่งความสุขครับในงานมีกิจกรรมอะไรบ้างแล้วก็มีอะไรที่น่าสนใจติดตามครับ โดยกิจกรรมในงานครับเป็นการเฉลิมฉลองกิจกรรมยิ่งใหญ่จากคูโบต้าที่ครบรอบ สี่สิบห้า ปีนะครับพร้อมกิจกรรมพิเศษมากมายในงานมีเกมตอบคำถามชิงรางวัลและของรางวัลมากมายครับแล้วก็มีโปรโมชั่นพิเศษจากคูโบต้าภายในงานอีกด้วยครับ
และไฮไลท์ของงานคือการเปิดตัวแทรกเตอร์รุ่นใหม่ รุ่น L-Metallic Edition ที่มีเพียงแค่ หนึ่งพัน คันเท่านั้น
โอเคครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่กับพระเอกของงานนะครับ นั่นก็คือคูโบต้ารุ่น L Metallic Edition นะครับ มาพร้อมสีใหม่ครับ สีส้มลาวา Orange Metallic แล้วก็มาด้วยกระทะล้อสีเทาดำเท่ดุดันไม่เหมือนใครนะครับ สะกดตาสะกดใจแน่นอนครับ แล้วก็รุ่นนี้เป็นรุ่นที่จัดทำขึ้นมาเพื่อเฉลิมฉลองครบรอบ สี่สิบห้า ปีจากทางคูโบต้านะครับ ซึ่งเป็นรุ่น limited ครับ จะผลิตเพียงแค่ หนึ่งพัน คันเท่านั้นนะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถไปติดต่อหรือว่าเข้าไปดูรถได้ที่ตัวแทนจำหน่ายของคูโบต้าใกล้บ้านท่านนะครับ จากที่ผมดูเนี่ยถือว่าคูโบต้าเนี่ยกล้าที่จะฉีกกล้าที่จะทำให้มันแตกต่างครับ จากที่เราเห็นเนี่ยปกติเรามันจะเป็นกระทะล้อสีส้มใช่ไหมครับ แต่เมื่อเอากระทะล้อเปลี่ยนมาเป็นสีเทาดำถือว่าดุขึ้นเข้มขึ้นนะครับ แล้วก็ยิ่งได้มาพร้อมกับสีใหม่ครับ สีส้มลาวา Orange Metallic เนี่ยยิ่งทำให้รถคันนี้ดูสวยดูเท่ดูดุดันไม่เหมือนใครนะครับ อย่างที่บอกครับเพียงแค่ หนึ่งพัน คันเท่านั้นนะครับ โอเคครับ ก็ผ่านไปแล้วกับบรรยากาศครบรอบ สี่สิบห้า ปีจากทางคูโบต้านะครับ กับงาน สี่สิบห้า ปีคูโบต้า สี่สิบห้า ปีแห่งความสุข ที่คูโบต้าจัดขึ้นได้อย่างยิ่งใหญ่นะครับ ท่านใดสนใจสามารถไปดูโปรโมชั่นเพิ่มเติมได้นะครับ ได้ที่เพจของสยามคูโบต้าหรือผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้ วันนี้ครับก็มีประมาณนี้ครับ เกี่ยวกับพามาชมบรรยากาศ สี่สิบห้า ปีของคูโบต้านะครับ คลิปหน้าจะพาไปไหนฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปใหม่สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ